เดี๋ยวยังไม่ได้เลย
อ่ะ อาจารย์เริ่มจะปล่อยตัวเลขแล้วเนาะ ใกล้แล้วเนาะ อาจารย์บอกว่าถ้า อาจารย์ทาทาแป้งเจ้าของด้วยนะครับ แล้วก็จะเขียนเลขด้วยนะครับอ่ะ เออนะครับอ่ะ จะ สองพัน นะ เอฟ ซี ทาง YouTube แชร์ไปถึง สองพัน คนเลยนะครับ เพราะว่าจะได้เห็นกันทั่วหน้าใครรู้จักแบ่งปันโดยการแชร์นี่จะได้ถูกเลขถูกเงิน อธิษฐานก่อนจะเออสาธุอธิษฐาน
อธิษฐานแล้วก็เอาแต่ดอกไม้กับปัจจัยใส่ลงไปในใน ในกระมังเลยแล้วก็พานแล้วก็ซ้อนๆกันไว้
สาธุแอดไม่ได้อ่านคอมเมนต์เด้อทาง YouTube เนาะขออภัยเอฟ
จะได้ลดนะโมไปพร้อมกัน จะได้ปล่อยตัวเลขโค้งสุดท้ายเม็ดสุดท้าย
ซีเด้อจากสาธุ โค้งสุดท้ายเม็ดสุดท้ายตัวเดียวนะครับแชร์นะครับ แชร์รอ ตั้งแต่เช้าเลยครับอาจารย์ สาธุเมื่อกี้นี้ขัดข้องทางเทคนิคเนี่ย เมื่อสักครู่นี้ครับมาแล้วครับ เอฟ ซี มาแล้วทาง YouTube นะครับมาแล้วนะครับมากลับมาแล้วนะครับฝากแชร์เหมือนเดิมนะครับ เอฟ ซี หายหมดเลยนะครับเมื่อกี้นี้ จะปล่อยตัวเลขนะ อืมตอนนี้ครับอ่ะ สาธุสาธุนะครับ โอ้โหนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยครับอ่ะเข้ามาแล้ว สาธุสาธุ
อย่างเนาะ
จะปล่อยตัวเลขแล้ว เอฟ ซี นะครับสักครู่หนึ่ง จะปล่อยตัวเลขแล้วครับรอสักครู่หนึ่งเลย เอฟ ซี นะครับ ทุกคนรอคอยตั้งแต่เช้านะครับอ่ะ อะไรจะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะที่เข้ามาอยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะครับอยู่ด้วยกันตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้นะครับ ในการถ่ายทอดสดยาวๆเลยเนาะ นะครับในการถ่ายทอดสดยาวๆเลยนะครับต้องขอบคุณทุก คอมเมนต์ทุก ความคิดเห็นทุกกำลังใจที่กดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจนะต้องขอบคุณทุกท่านเลยจ้ะ นะครับรอนิดหนึ่ง อาจารย์ก็จะปล่อย ตัวเลขแล้วนะครับอาจารย์จะปล่อยตัวเลขแล้วรอนิดหนึ่งครับ อืม นะครับอ่ะ ตั้งแต่เช้าเลยครับอาจารย์
อาจารย์ก็ให้ เอฟ ซี ผมแน่ครับ มันห่อนโทรศัพท์มันห่อนไหม
สาธุเมื่อกี้นี้ขัดข้องทางเทคนิคเนาะ เมื่อสักครู่นี้ครับมาแล้วครับ เอฟ ซี มาแล้วทาง YouTube นะครับมาแล้วนะครับมากลับมาแล้วนะครับฝากแชร์เหมือนเดิมนะครับ เอฟ ซี หายหมดเลยนะครับเมื่อกี้นี้ จะปล่อยตัวเลขนะ อืมตอนนี้ครับอ่ะ สาธุสาธุนะครับ
โทรศัพท์มันห่อนกันเลย
โอ้โหนะครับ
หัวหลานกับหัวคนเลย หัวคนหรือหัวหมา เอาแม่นตัวละ
สวัสดีทุกท่านเลยครับที่เข้ามาแล้ว สาธุสาธุ
อย่างเนาะ
จะปล่อยตัวเลขแล้ว เอฟ ซี นะครับสักครู่หนึ่ง จะปล่อยตัวเลขแล้วครับรอสักครู่หนึ่งเลย เอฟ ซี นะครับ ทุกคนรอคอยตั้งแต่เช้านะครับอ่ะ อะไรจะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะที่เข้ามาอยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะครับอยู่ด้วยกันตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้นะครับ ในการถ่ายทอดสดยาวๆเลยเนาะ นะครับในการถ่ายทอดสดยาวๆเลยนะครับต้องขอบคุณทุก คอมเมนต์ทุก ความคิดเห็นทุกกำลังใจที่กดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจต้องขอบคุณทุกท่านเลยจ้ะ นะครับรอนิดหนึ่ง อาจารย์ก็จะปล่อย ตัวเลขแล้วนะครับอาจารย์จะปล่อยตัวเลขแล้วรอนิดหนึ่งครับ อืม นะครับอ่ะ
นอนฝันว่ามีคนกระซิบมาบอกว่า หวยจะออกหกหนึ่งแปด อ่า แล้วก็
ครับมีคนกระซิบ
ก่อนเมื่อคืนตอนเช้าฝันว่าได้จับขี้
อันนี้งวดก่อนนะครับงวดก่อนนะครับงวดก่อนนะครับ
ฝันว่าได้จับขี้ก้อนใหญ่มากเลยเมื่อคืนตอนช่วงประมาณตีห้าสะดุ้งตื่นมา ก็ฝันเห็นขี้ฝันว่าได้จับขี้ อืม ถ้าใครฝันว่าได้จับขี้จับจะจะได้เงินไหม
อันนี้รอบ แคบแคบสีแคบ
นะ จับขี้ได้เงินไหม ถ้าใครฝันว่าได้จับขี้จะได้เงินเนาะ เมื่อคืนนี้ตอนประมาณหกโมงเช้าอาจารย์ฝันว่า อ่าอาจารย์ได้จับขี้ขี้ก้อนใหญ่เลยเมื่อคืน
หันนิดนึงหันหันหันนิดนึงหัน
จับแล้วก็ขี้แล้วกระจายเลย
บัต
คิดว่าถ้าใครฝันว่าได้จับขี้นี่จะได้เงิน
เออนี่แหละเออนี่แหละอันนี้บังเอองั้นแหละอ่านะแคบแคบ
แต่อาจารย์ก็มั่นใจเลขอาจารย์จะมีสองตัวก็คือศูนย์แปดกับหนึ่งแปด
อ่าเอฟซีชัดชัดเลยนะครับว่าเป็นหมดทุกคนแล้ว
หกหนึ่งแปดหกศูนย์แปด
สา
ศูนย์แปดกับหนึ่งแปด
สาธุชัดมากเลย
ให้ลองเอาไปเสี่ยงดู
เม็ดเดียวที่คนรอคอยให้สามตัวเด้อนะครับ
ตามที่อาจารย์เห็น ก็ลองเอาไปเสี่ยงดู
หกหนึ่งแปดหกศูนย์แปดนะครับอ่า
วันนี้ใครที่ไม่ได้หน้าขาวก็ไม่ไม่ต้องเสียใจเพราะว่าวันนี้ไม่ได้ป่วย
อ่าโอเครวยๆทุกคนนะครับ
อาจารย์ป่วย
โอ้ไลฟ์สดตั้งแต่เช้า
ก็เลยอาจจะไม่ทั่วถึง
แล้วก็ฝาก
แต่คราวหน้ารับรองว่าทั่วถึงแน่นอนขาวทุกคนแน่นอน
ถูกต้องนะเอฟซีนะครับ ไม่ชัดเลยครับ
เดี๋ยวจะเตรียมแป้งไว้เยอะ
เออเดี๋ยวดูในคลิปอีกรอบนึงครับ
ๆ อ่าจะได้ขาวทุกคน
เอฟซี นะครับเดี๋ยวอาจจะส่งให้ชัดๆเลยนะครับ
นะ
อย่าลืมคลิป
ก็ลงให้ไงก็นะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีทาเย็นเลย อืม ก็ลงให้เป็นในเรื่องของมงคล
อ่ะ อันนี้ชุดก่อนที่ให้นะครับ
พวกค้าขาย พวกค้าจะได้เข้าเยอะๆบางคนเห็นว่าอาจารย์ทำอะไรวันนี้แปลกๆนะ
ได้แล้ว บัตรฝากเดินมาทางนี้หน่อยสิมัน
พอละพอละเอาวางไว้เลยใส่นี่เอาใส่เก้าอี้วางไว้เลย
ทำอะไร หน้าเรา
อืม
อืม
นี่นี่นี่ข้างนอกนี่
มันนี่มาตั้งไว้ข้างนอกก็ได้
รู้สึกมาก็
เออเดี๋ยวเก้าอี้วางข้างนอกนี่
แล้ววันนี้ใครมา
ก็ได้
เออเนี่ยเก้าอี้วางนี่
เป็นครั้งแรกเลยยกมือขึ้น
นี่นี่
ตั้งตรงนี้ก็ได้
ยังไม่เคยเห็นหน้าอาจารย์ขาวเป็นคนอย่างนี้
เออมันชัด
อ้าวนั่นแหละ
อืม
กลับไปแล้วก็ไปอ่าแล้วก็โอ้โหมาหาอาจารย์แซมแล้ว
อ่ะ อ่ะ
อาจารย์แซมแกเหมือนคนบ้า
อ่ะ
อ่ะนะครับผม
เดี๋ยวพอน้อยนี้อีกครั้งหนึ่งอ่ะ
โค้งสุดท้ายของอาจารย์แซมนะครับ
โค้งสุดท้ายอาจารย์แซมนะครับ
เลขไม่เปลี่ยนนะครับ แต่เพิ่มมาเป็นหลัก
อาจารย์ก็
สาธุสาธุ เอฟ ซี เม็ดเดียวนะครับอ่ะ